สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ณฐพุฒิ บุญวิสุทธิ์ อายุรแพทย์โรคไต โรงพยาบาลเวชธานีครับ
โรคไตมีสาเหตุเกิดจากอะไร
โรคไตวายเรื้อรังเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆครับ แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยที่พบบ่อยที่สุดจะเป็นเรื่องของเบาหวานและความดันนะครับ
ไตวายเฉียบพลันกับไตวายเรื้อรังต่างกันอย่างไร
ความแตกต่างทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นเรื่องของระยะเวลานะคือไตวายเฉียบพลันคือจะมีการบาดเจ็บของไตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ค่าการทำงานของไตจะลดลงอย่างเฉียบพลัน แต่ว่าเรื้อรังเนี่ยจะเป็นการเสื่อมอย่างค่อยเป็นค่อยไป แม้ปลายทางจะเหมือนกันแต่ลักษณะการดำเนินโรคจะต่างกัน
ไตวายเฉียบพลันกับไตวายเรื้อรังคนเป็นประเภทไหนมากกว่ากัน
ถามว่าเป็นประเภทไหนจริงๆต้องตอบว่ามีทั้งสองแบบนะครับ ในสัดส่วนนี้ผมว่าเยอะน้อยขึ้นกับแต่ละพื้นที่เลย บางบางพื้นที่คนไข้เป็นคนไข้หนัก มีความรุนแรงของตัวโรคเยอะก็มาด้วยไตวายเฉียบพลันเยอะ จนถึงรุนแรงจนถึงต้องล้างไต ในขณะที่บางที่อาจจะเป็นพื้นที่ที่ส่งคนไข้ออกเป็นส่วนใหญ่ ในพื้นที่มีแต่คนไข้อายุเยอะ มีโรคเรื้อรังนานๆ ก็จะเป็นคนไข้ที่เป็นไตวายเรื้อรังเป็นหลักมากกว่าครับผม
ใครคือกลุ่มเสี่ยงที่จะเป็นโรคไต
ก็ตามที่เรียนไปครับ เบาหวานความดันเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายมากที่สุดในประเทศไทยนะครับ รองรองลงมาก็จะเป็นปัจจัยอื่นๆ เช่น คนไข้ที่เป็นโรคความหัวใจและหลอดเลือด คนไข้ที่มีประวัติใช้ยาบางตัวที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดไตบาดเจ็บ คนไข้ที่ใช้ยาสมุนไพรบางตัวที่ทำให้เกิดไตบาดเจ็บบาดเจ็บได้ง่าย หรือโรคประจำตัวในครอบครัวบางโรคที่ทำให้เกิดโรคไตวายในครอบครัวได้ตั้งแต่อายุน้อย
อาหารส่งผลให้เป็นโรคไตได้หรือไม่
อาหารการกินที่ที่ว่าเนี่ยผมขอลงรายละเอียดคือหนึ่งก็คืออาหารที่มีโซเดียมสูงนะครับ อาหารที่มีโซเดียมสูงเนี่ยทำให้เกิดโรคหลอดเลือดความดันสูง และท้ายสุดทำให้เกิดไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายได้ง่ายมากขึ้นนะครับ อื่นๆนี่พบได้เช่นอาหารที่มีความหวานมากๆเนี่ยที่กินเรื้อรังแล้วทำให้เกิดภาวะเป็นเบาหวานเนี่ยก็ทำให้เกิดไตวายเรื้อรังตามมาได้ด้วยเช่นกันครับ
โรคไตมีกี่ระยะ แต่ละระยะต้องรักษาอย่างไร
แบ่งเป็นห้าระยะนะครับตามระดับการทำงานของไตที่ลดลงนะครับโรคไตแต่ละระยะเนี่ยที่แบ่งขึ้นมาเพราะว่าอัตราการสะสมของของเสียในแต่ละระยะจะมีความไม่เท่ากันนะครับนั่นนำไปสู่ว่าแต่ละระยะเนี่ยก็จะมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคตามมาไม่เท่ากันบางระยะจะเป็นแค่เรื่องของเอ่อเกลือแร่ผิดปกติบางอย่างบางระยะจะเริ่มมีหลอดเลือดแข็งตัวบางระยะจะเริ่มมีอาการซีดแล้วระยะสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของน้ำเกินของเสียคั่งง่ายจนต้องนำไปสู่อาจจะต้องการล้างไตการฉุกเฉินได้
อาการเตือนของโรคไตเป็นอย่างไร
อาการเตือนของโรคไตแบ่งเป็นได้เป็นหลายอย่างนะครับ ตั้งแต่อาจจะมีปัสสาวะที่ออกเยอะขึ้นในช่วงกลางคืน หรือบางคนอาจจะมีปัสสาวะออกน้อยลง บางคนอาจจะมีปัสสาวะเป็นฟอง บางคนอาจจะมีปัสสาวะปนเลือดนะครับ เหล่านี้เป็นอาการเตือนของโรคไต แต่ก็มีหลายๆคนเหมือนกันที่ ไม่ได้มาด้วยอาการความผิดปกติของปัสสาวะ แต่ว่ามาด้วยความผิดปกติของค่าเลือดเลย เช่น มีของเสียเยอะจนกระทั่งมีอาการคลื่นไส้อาเจียน มีของเสียเยอะจนกระทั่งกินข้าวได้ลดลง หรือบางคนก็คือมาด้วยสับสนหรือหมดสติ
ปัสสาวะเกินสามครั้งในช่วงกลางคืนเสี่ยงเป็นโรคไตหรือไม่
คำว่าฉี่กลางคืนนะครับ ในนัยยะหมายถึงการ การผลิตปริมาณปัสสาวะมากกว่า ปริมาณ กระเพาะปัสสาวะที่รับได้ ในช่วงกลางคืนจนนำไปสู่การเข้าห้องน้ำตั้งแต่สองครั้งขึ้นไป ด้วยนัยยะนี้ก็จะไม่รวมคนไข้ที่ฉี่กระปิดกระปอย หรือว่าหลับไปแล้วรู้สึกว่านอนไม่หลับตื่นขึ้นมาฉี่ โดยที่จริงๆปริมาณฉี่ในกระเพาะปัสสาวะไม่ได้เยอะมาก อันนี้ก็ไม่ได้ไม่เกี่ยวข้อง
เป็นโรคไตระยะไหนจึงจำเป็นต้องผ่าตัดปลูกถ่ายไต
ครับ โดยปกติเราจะพิจารณาปลูกถ่ายไตเนี่ยในคนไข้ที่การทำงานของไตเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น เรื้อรังแล้วนะครับ หมายถึงว่าถ้าบาดเจ็บของไตเฉียบพลัน เราล้างไตแค่เฉียบพลันเนี่ยเรายังยังไม่ได้คุยในกรณีนี้ กรณีเหล่านี้จะเกิดขึ้นเมื่อเรา พิจารณาแล้วเห็นว่าคนไข้เนี่ยไม่มีการฟื้นตัวของไตโดยสมบูรณ์ แล้วก็ เข้าสู่ระยะสุดท้ายของ การทำงานของไต เมื่อถึงระยะเหล่านั้นเนี่ยเราจะมาเลือกให้คนไข้ว่าคนไข้ควรจะทำการบำบัดทดแทนไตด้วยวิธีใด ซึ่งปัจจุบันทำได้อยู่ง่ายๆสามอย่าง หนึ่งก็คือการปลูกถ่ายไตนะครับ สองคือการฟอกเลือด สามคือฟอกทางหน้าท้องนะครับ ถ้าในประเทศไทยเนี่ย แบ่งการทำปลูกถ่ายไตได้สองวิธี คือรับบริจาคจากผู้เสียชีวิตกับรับบริจาคจากผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ ถ้ารับบริจาคจากผู้ที่เสียชีวิตโดยปกติจะต้องทำการฟอกดังใดทางหนึ่งก่อน เช่นฟอกเลือดหรือฟอกหน้าท้องแล้วขึ้นทะเบียนเพื่อเตรียมทำการปลูกถ่ายไต กลับกันถ้าเป็นการรับบริจาคไตจากผู้ที่ยังมีชีวิต ในกรณีเหล่านี้เนี่ยสามารถทำได้เลยตั้งแต่ไตเสื่อมอยู่ในระยะที่สี่สามารถขึ้นทะเบียนได้และให้ทำตอนเมื่อไตอยู่ระยะที่ห้าแล้วครับผม
การผ่าตัดปลูกถ่ายไตมีกระบวนการอย่างไร
ตั้งแต่แรกก็คือต้องประเมินความพร้อมของผู้รับก่อนครับว่าผู้รับไตเนี่ยอยู่ในสภาพที่แข็งแรงไม่มีอวัยวะอื่นที่ล้มเหลวร่วมด้วยไม่มีการติดเชื้อที่รุนแรงที่อาจจะนำไปสู่การเสื่อมสภาพของไตเมื่อได้รับมาหรือไม่มีโรคอื่นๆที่อาจจะส่งผลเสียต่อร่างกายในระยะยาวเช่นโรคมะเร็งที่ซ่อนอยู่ สิ่งเหล่านี้ต้องมีความพร้อมก่อนถึงจะให้ผู้รับไตเนี่ยมาขึ้นทะเบียนรับไตได้นะครับส่วนขั้นตอนของการปลูกถ่ายนี้จริงๆเป็นการผ่าตัดที่อยู่นอกช่องท้องแล้วก็จะเอาไตเนี่ยที่ได้จากผู้บริจาคหรือผู้ที่ให้มีชีวิตเนี่ยนำมาใส่ไว้ในหน้าท้องของตัวเองโดยที่ไม่ได้เอาไตเก่าออก เวลาไตที่ถูกนำมาปลูกถ่ายเนี่ยจะใช้ทั้งไตและท่อไตจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตหรือมีชีวิต ทั้งข้างครับหนึ่งข้าง ก็จะเต็มไปด้วยก็คือจะมีไตหนึ่งข้างบวกท่อไตที่ตามออกมาด้วย
ผลของการผ่าตัดปลูกถ่ายไตประสบความสำเร็จอย่างไรบ้าง
ความสำเร็จของการปลูกถ่ายไตนะผมมองไว้ว่าหนึ่งก็คือทำให้คนไข้เนี่ย ไม่ต้อง รับการฟอกเลือดหรือฟอกหน้าท้องต่อเนื่องอีกนะครับแล้วก็ความสำเร็จของการปลูกถ่ายไตปัจจุบันเนี่ยมีเยอะขึ้นมากนับจากสมัยในอดีตที่มียากดภูมิอย่างจำกัดหรือมีความรู้เรื่องการเข้ากันของน้ำเหลืองค่อนข้างน้อยในปัจจุบันเนี่ยการปลูกถ่ายไตแล้วเกิดการสลัดไตเฉียบพลันทันทีภายในชั่วโมงแรกๆเนี่ยเกิดขึ้นแทบเรียกได้ว่าน้อยรายมากๆบนโลกใบนี้แล้วการปลูกถ่ายไตเป็นการปลูกถ่ายอวัยวะที่มีมาแรกสุดบนโลกแล้วก็ปัจจุบันความรู้เกี่ยวกับศาสตร์แขนงนี้ก็มาค่อนข้างไกลมากแล้วครับ
ผู้รับบริจาคไตกับผู้บริจาคต้องเข้ากันได้ ดูจากอะไร
ดูความเข้ากันได้ของน้ำเหลืองครับดูเม็ดเลือดขาวดูปริมาณโปรตีนในน้ำเหลืองของคนไข้แต่ละคนมีมีรายละเอียดหลายๆอย่างที่ต้องมาดูเพิ่มเติมการรับบริจาคจากผู้ที่มีชีวิตถ้าเป็นญาติสายตรงความเข้ากันได้ของน้ำเหลืองย่อมมากที่สุดอยู่แล้วครับ
ใครที่ไม่เหมาะสมกับการผ่าตัดปลูกถ่ายไต
ถ้าคนคนหนึ่งมีโอกาสที่ร่างกายของตนเองมีความเสื่อม เร็วกว่าไตที่จะให้รับไป นั่นก็จะเป็นคนที่ไม่เหมาะสม เช่นอาทิเช่นนะคนไข้ที่มีโรคหัวใจรุนแรงที่ควบคุมตัวโรคไม่ได้โรคสมองเสื่อมรุนแรงที่ไม่สามารถรักษาได้ คนไข้เหล่านี้ก็จะเป็นคนไข้ที่มีอวัยวะสำคัญอื่นๆล้มเหลวอยู่ตั้งต้น และไม่สามารถนำไปสู่การปลูกถ่ายในอวัยวะอื่นๆได้เนี่ย การรับไตไปก็จะทำให้ไตเองก็จะบาดเจ็บจากอวัยวะอื่นอยู่ดี กรณีอื่นๆอีกที่พบเช่นที่คิดว่าเป็นข้อห้ามนะครับเช่นการติดเชื้อรุนแรงที่คุณหมอพิจารณาแล้วว่าเป็นข้อห้ามในการทำหรือคนไข้มีมะเร็งที่จะมีโอกาสการรอดชีวิตอยู่อีกไม่นานการเอามาปลูกถ่ายไตอาจจะไม่ใช่ตัวเลือกที่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
คนที่ผ่าตัดปลูกถ่ายไตสามารถใช้ชีวิตได้เหมือนคนปกติใช่หรือไม่
ในการศึกษาปัจจุบันนะครับการปลูกถ่ายไตเนี่ยเป็นการบำบัดทดแทนไตที่ดีที่สุดก็คือผู้ป่วยเนี่ยจะมีอัตราการรอดชีวิตสูงที่สุดถ้าเทียบกับการบำบัดทดแทนไตด้วยวิธีล้างไตหรือว่าฟอกหน้าท้องนะครับซึ่ง อันนี้ไม่นับรวมคุณภาพชีวิตด้วยนะครับที่ดีที่สุดเพราะว่าผู้ป่วยก็ไม่ต้องอยู่กับบ้านไม่ต้องอยู่กับศูนย์ฟอกแต่ว่าสามารถเดินทางไปไหนต่อไหนได้โดยต้องมีการดูแลตัวเองอย่างเหมาะสม ถ้าเป็นไตที่ได้รับจากผู้บริจาคที่เสียชีวิตจะต้องรอโดยต้องต้องรอต้องขึ้นทะเบียนเสร็จแล้วต้องรอรับจากกาชาดอีกทีหนึ่งซึ่งค่าเฉลี่ยในการรอเนี่ยในโดยทั่วๆไปก็ประมาณปีถึงสองปีตาม โรงพยาบาลทั่วๆไป
ฝากถึงคนทางบ้านให้ห่างไกลโรคไต
ก็อยากให้ทุกคน หมั่นตรวจสุขภาพตัวเองนะครับสังเกตความผิดปกติของปัสสาวะแล้วก็ถ้ามีความผิดปกติให้รีบพบแพทย์เพื่อรับคำแนะนำที่ถูกต้องและก็ตรงกับโรคมากที่สุดนะครับ
TNN Health เราจะรวบรวมความรู้ทางด้านสุขภาพ จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือ พร้อมเกาะติดความเคลื่อนไหวจากทุกประเด็นสุขภาพรอบโลก สะท้อนผ่านความคิดมุมมองของแพทย์ผู้เชี่ยวชาญและองค์ความรู้ทางด้านต่างๆ TNN Health เข้าถึงทุกสาระสุขภาพ เสริมภูมิคุ้มกัน รู้ทันโรค